สิ่งที่เป็นปณิธานสูงสุดของการเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านอยากเห็นอะไรสำหรับประเทศไทย และสิ่งที่สองคือท่านอยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนเนี่ยถ้ามีโอกาสในสามเดือนนี้จะมาตั้งสัจจะอธิษฐานกันสักเรื่องหนึ่ง จะอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนตั้งสัจจะในเรื่องใดครับ
ผมว่าเราผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมามากนะครับในระยะหลัง ถ้าหากว่า ตัวผมเองแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ย ได้ใช้เวลาในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ย มา ใช้คำยั้งคิดนะฮะของท่านท่านเจ้าคุณว่า เราอยากให้บ้านเมืองของเราเป็นอย่างไร อยากให้บ้านเมืองของเราเดินไปข้างหน้าหรืออยากให้บ้านเมืองของเราเนี่ยยังอยู่ในวังวนของปัญหาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าพอเราเริ่ม คิดว่าเราอยากให้บ้านเมืองเป็นอย่างไรเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยอยากให้เดินไปข้างหน้าทั้งสิ้น ปัญหาก็คงไม่ได้อยู่ที่ว่า จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราจะไป เรียกร้องอะไรจากคนอื่นอยากให้เริ่มที่ตัวเราก่อน ว่าถ้าเราอยากให้เดินไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับแล้วก็พยายามเข้าใจคนอื่น แล้วก็จะได้เดินไปข้างหน้าด้วยกัน ผมคิดว่าสิ่งที่ มันเป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่าการขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันมีความรุนแรงเข้ามาแล้วก็มีการตอบโต้กันไม่จบไม่สิ้นนะครับเราอยากจะให้ขณะนี้ทุกคนเนี่ยมาตั้งหลักแล้วก็บอกว่า ถ้าเราปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเดินไปอย่างนี้เนี่ย ไม่มีใครได้ประโยชน์ สุดท้ายเนี่ยก็เสียหายกันหมด นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นความไม่ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นความประสงค์ของใครถ้าเข้าใจว่าอันนี้คือจุดหมายปลายทางของแนวทางที่เป็นอยู่ฉะนั้นถ้าหากว่าตรงนี้เนี่ยผม ผมเองก็ต้องทำหน้าที่นะครับแล้วก็ต้องพยายามทบทวนอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรแต่ว่าก็อยากจะให้ประชาชนคนไทยทุกกลุ่มนะครับได้คิดแบบเดียวกัน
ครับก็ถือว่าจะเรียกว่าเป็นความปรองดองนี่คือเป้าหมายสูงสุดของท่าน
ใช่ครับ
นะครับและหลังจากถ้าผ่านเหตุการณ์คลี่คลายไปหมดแล้วคนกลับมาสมัครสมานรักใคร่กลมเกลียวกันได้เหมือนเดิมสิ่งที่ท่านอยากเห็นประเทศไทยของเราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างจริงๆจังๆท่านคิดว่าปณิธานสูง
ผมว่าทุกคนก็ปรารถนาจะเห็นคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
นะทุกคนก็ จริงๆผมไม่ค่อยชอบคำว่ากินดีอยู่ดีอ่ะแต่ว่าผมชอบคำว่ามีมีคุณภาพชีวิต
ครับ
นะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องก็กินดีอยู่ดีแต่ว่าอยู่ในสังคมแล้วเป็นสังคมซึ่งให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีความสงบสุขทุกคนมีศักดิ์ศรีทุกคนมีที่ยืนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยความต้องการก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเราสร้างโอกาสให้กับคนทุกคนนะครับแล้วก็โอกาสนั้นเนี่ยคนสามารถใช้ได้เพื่อประโยชน์ของตัวเองด้วยเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมด้วยนะครับโดยไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ย
ครับ
นั่นคือความปรารถนาสูงสุด
ครับแล้วถ้าอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันตั้งสัจจะอธิษฐานสักเรื่องหนึ่งท่านคิดว่าเรื่องไหน
ผมจริงๆใจผมเนี่ยก็อยากให้แต่ละคนได้คิดได้คิดเอง นะครับให้คิดเองแต่ว่าอยากให้คิด ไม่ถึงไม่ใช่เฉพาะว่าตัวเองจะได้อะไร
ครับ
แต่อยากให้คิดว่าวันนี้เนี่ยในบ้านเมืองของเราเนี่ยอยากให้บ้านเมืองของเราเป็นยังไงและพวกเราแต่ละคนเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ที่จะทำให้บ้านเมืองเป็นอย่างที่เราต้องการจะให้เป็น